สวัสดีครับ วันนี้มี สมเด็จเกศไชโยเจ็ดชั้นครับ ฐานเจ็ดชั้น ฟืบเห็นไหมครับ มาศึกษานะครับ พอดีได้มาจาก อยู่ในกรอบนะครับ ซึ่งไม่เห็นเลยว่า ว่าเขามีรอยร้าวนะครับ รอยแตกแล้วก็รอยซ่อม นะครับ ก็เลยเอ๊ะสนใจ เห็นไหมครับ ด้านนี้ครับ มีรอยติดกาวติดแบบ ติดแบบเร่งด่วนนะครับ <laughs> เสียดายมากครับ แต่ดูเนื้อแล้วก็น่าสนใจครับในเนื้อหา ดูฮะรอยแตกชัดเจนมาก นี่น่าจะล่วงมานะครับ นะครับ อันนี้เราลองมาดู ลองส่องนะครับอ่ะดูด้านข้างก่อน นี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อเนื้อนุ่มหนุบนะครับ ขนมอะไรนะ ตุ๊บตับใช่ไหมครับ อย่างนี้เลย คืออันนี้ก็คือ แค่แรงส่องของกล้องนะครับ ดูนะฮะ ขอด้านข้างนิดหนึ่ง ด้านข้างเกตท่านก็ชัดนะครับ หูก็ชัดมาก โอ้เสียวล่วง เนื้อหา เนื้อนะครับ เนื้อ เรื่องเนื้อนี่ผมไม่ไม่ไม่ค่อยสันทัดครับ ส่องให้ทุกท่านได้ชม ดูรอยแตกสิครับ อ พอส่องปุ๊บเห็นเลยอะว่า แตกขึ้นไปที่หูเลยอะ ดูฮะ แตกจนเฉียงออกไปข้างบนเลยอะ เสียดายมาก เดี๋ยวขั้นต่อไปนะครับ ผมจะทดลองด้วยการแช่น้ำอุ่น เสียงเหมือนฝนตกเลยครับ เนี่ยเสียดายมากเลยครับ แตกเป็น เป็นรอยยาวเลยนะครับ เฉียงออกไปเนี่ยตรงนี้หลุดออกไปเลย เสียดายเสียดาย ขอดูด้านข้างนิดนึงนะครับ แต่เป็นแบบ คือเป็นเนื้อหาที่ ที่ผมชอบอะครับ ไม่รู้ว่าทุกท่านชอบหรือเปล่า ถ้าบอกว่าเป็นเนื้อซิลิโคนแล้วแตกอย่างนี้ผมว่าไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็น เนื้อมวลสารนะครับ ท่านใดที่มีความสันทัดสมเด็จเกศไชโยนะครับพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ มาชี้แนะข้าน้อยด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลย ดูด้านหลัง นี่ ใช่น่าจะเป็นฝนตกจริง นี่ฮะด้านหลัง เดี๋ยวผมจะลองขยายกำลังมากกว่านี้นะครับ เนื้อตุ๊บตับจริงๆครับ เดี๋ยวกำลังขยายเพิ่มนะครับ เอาเป็น หนึ่งจุดเก้า เท่านะครับโอ้ยเสียวร่วง ขอดูด้านหลังก่อนนะครับ นี่วันหลังต้องใช้กล้องอะไรเนี่ย เนี่ยติดตรงรอยแตกเห็นไหมฮะ แหม เสียดายมากจริงๆนะครับ แต่ขอให้เป็นของจริงนะ ถ้าเป็นของจริง รอยแตกนี่ไม่สนนะครับ ผมก็จะได้ พุทธคุณของท่านเต็มๆเลยครับ เนี่ยดู พระพักตร์ท่านหน้าท่านเห็นไหมครับ ชัดมากอ่ะ ดูอกท่าน ดูเม็ดเม็ด มวลสารฮะ แล้วก็ส่วนของขี้กรุนะครับอันนี้เราตีว่าเป็น ขี้กรุได้ไหมครับ เราต้อง ยอมครับยอม เก็บเลยครับ องค์นี้เก็บ เก็บบูชาทันทีครับ สวยมาก โอ้โห ดู ดูความ นุ่ม นุ่มหนุบ <laughs> นุ่มหนึบนะครับ แล้วก็แกร่ง ไปในเวลาเดียวกันนะฮะ ดูด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือขี้กุนี้คือดำเลยนะครับ หรือว่าเป็น เป็นรัด หรือว่าเป็นอะไรนะครับ ผมก็ เพิ่งเริ่มศึกษานะครับ โอ้ อันนี้อะไร แป๊บนึงนะครับ อืม ขอกำลังขยายเพิ่มนิดนึง แนบแล้วนะ เนื้อเกาะกันนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ โอ้ มือสั่น มือสั่น อันนี้รอยปรินะครับ รอยปริเป็นธรรมชาติ วัน วันหลังผมต้องเอาเครื่องมาเลื่อนนะ <laughs> มือจะได้ไม่สั่นนะครับ โอ้ หรือว่าผมลืมเปิดกันสั่น อ่ะ โอเค นะครับ ทุกท่าน ร่วมกัน ได้รับชมนะครับ ติดต่อรับชมองค์จริงนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ สวยจริงครับ นี่เห็นเกจอย่างนี้นะครับ เกจ คมมากครับ คมจริงครับคมจริง ขอพลิกด้านด้านด้านหลังให้ดูนะครับ ด้านข้างนะ อ่ะด้านหลังก่อน โอ้จริงๆแล้วไม่ต้องใช้กล้องแล้วเนี่ย นี่ก็ถือว่าคมแล้ว แต่ต้องหาโฟกัสให้เจอนะครับช่วงโฟกัส นี่ตั้งนิดนึง นี่ตรงนี้น่าสนใจ เข้าไหมไม่เข้าครับใกล้ไป นี่น่าสนใจจริงๆ ตอนนี้แตกก็ไม่ติดแล้วครับ เนื้อแบบหนุบๆนะครับหนึบๆ ไม่ได้ลื่นจนเกินไปนะครับโอ้ไม่ลื่นเลยเนี่ย พอ พอถูปุ๊บหนึบ นะครับ หนึบเลย ดูด้านหลัง อืม โอเคครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับแล้วก็ร่วมกันแบ่งปันนะครับเพราะว่า อุ้ย ร่วงครับ สาธุสาธุ